ต้องขออนุโมทนากับผู้นำแสงสว่างออนไลน์เมื่อสักครู่นี้มาปรากฏตัวให้พวกเราเห็นตัวเป็นๆนะ เมื่อสักครู่นี้นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มานะเพราะว่าวันนี้นี่จะเป็นการมอบโล่เชิดชูเกียรติผู้นำแสงสว่างออนไลน์นะคือตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี่เนี่ยมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีความกล้าหาญทีเดียวนะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความปรารถนาดีเนี่ยที่จะนำธรรมะไปสู่ชาวโลกแล้วก็ช่วยกันประกาศธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยให้ไปสู่ชาวโลกทำอย่างตลอดต่อเนื่องนะไม่ใช่เป็นวันไม่ใช่เป็นเดือนนะแต่ว่าเป็นปีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะวันนี้ก็เลยมีการมอบโล่เชิดชูเกียรตินะเดี๋ยวเราหลังจากนั่งสมาธิเสร็จเนี่ยอยู่เป็นกำลังใจให้กับผู้นำแสงสว่างออนไลน์ด้วยนะ และที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เหตุการณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรก็ตามเนี่ยพวกเรามีหัวใจพระโพธิสัตว์อย่างยิ่งเลยนะ ไม่มีอะไรมาห้ามการสั่งสมบุญของพวกเราได้เลย การมาวัดก็ห้ามไม่ได้นะ แม้ในช่วงหนึ่งก็ตาม ที่เขามารักวัดเรามากๆนะ คำว่ารักวัดเราเนี่ยคือรักจริงๆนะคือรักจนต้องมาโอบล้อมเลยอะ คือมาล้อมอยู่เลยนะล้อมไม่ใช่วันเดียวนะแต่ว่าล้อมเป็นเดือนนะเรียกว่าคนนอกห้ามเข้าคนในห้ามออก แต่ถึงกระนั้นนะก็ไม่สามารถห้ามการมาวัดของพวกเราได้ เราก็จะปีนรั้วหรือว่าแหวกมานะเข้ามาในวัดจนได้นะ จนเราผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้เนี่ยมาเจอช่วงสถานการณ์โควิดนะซึ่งอันนี้นี่แม้เราอยากจะมาวัดแต่เราก็มาไม่ได้เพราะว่าวัดเราเนี่ยก็ห้ามมาเหมือนกันนะเนื่องจากต้องป้องกันการแพร่ระบาดเป็นอย่างดีแต่ถึงกระนั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีนั่นก็คือซูมนั่นเองนะ แม้ตัวไม่ได้มาวัดนะแต่เราสามารถเอาใบหน้าอันเป็นมงคลให้มาปรากฏที่ด้านหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์ได้นะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆต่างๆเนี่ยผ่านซูมมากมายทีเดียวเลยนะเช่นการปล่อยปลาถวายสังฆทานการเจริญพระพุทธมนต์นะเราได้นิมนต์พระเนี่ยมาเป็นแสนรูปเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราผ่านซูมนะได้ฟังพระเจริญพุทธมนต์นะได้ทำบุญกับพระเป็นแสนรูปนะแม้ออกจากบ้านไม่ได้แต่ได้บุญเหมือนกับมาที่วัดพระธรรมกาย โอ้โหซึ่งภาพแบบนี้นี่ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะ ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นได้ก็ต้องมีโควิดอีกรอบถูกไหมเอ่ย <laughs> คือตอนนี้แหละเราผ่านโควิดมาแล้วนะ บุญวัดเราเนี่ยผ่านแล้วผ่านเลยครั้งเดียวเท่านั้นเองนะ ซึ่งในช่วงนั้น เราใช้เทคโนโลยีนี่แหละต่อสู้กับโควิดนะ ก็มีโอวาทนะจากใครคนหนึ่งเนี่ยมอบมาให้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะว่า เทคโนโลยีเอาไว้ใช้สร้างบุญกุศล มารเอาไว้ใช้ขยายบาป เราต้องเอาเทคโนโลยีมาขยายบุญ เพราะต้องอยู่ในกระแสบุญ ตอนนี้เรากำลังสู้กับมาร มารมันเอาเทคโนโลยีมาทำให้เกิดสิ่งไม่ดี ให้จิตใจคนตกต่ำ แต่เราต้องทำให้เกิดสิ่งที่ดี ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ โปรแกรมสู้กับมาร เทคโนโลยีเป็นสนามรบหนึ่งของพระกับมารสู้กัน เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเอาไว้รบกับพญามาร เพราะพญามารมันผลิตสื่อที่ทำให้ใจตกต่ำ เราก็ต้องผลิตสื่อที่ดีขยายออกไปให้ทั่วโลก พญามารมันเอากิเลสผ่านมาทางหู จมูก ลิ้น กาย ใจ เราก็ต้องเอาเรื่องบุญ ผ่านไปทาง หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เหมือนกัน ซึ่งสุดท้าย เราต้องชนะ เราจะชนะโดยธรรม at last we win กระแสบุญจะได้เกิดขึ้นทั่วทั้งโลก
สาธุ
นี่ซึ่งการที่โอวาทนะบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นโปรแกรมสู้กับมาร เป็นโปรแกรมจริงๆนะ สมมุติว่าเราเปิดโปรแกรมอะไรขึ้นมาสักโปรแกรมหนึ่งเนี่ย ข้อมูลเนี่ยมันก็หลั่งไหลขึ้นมามากมายในหน้าจอของเรานะโปรแกรมบุญก็เช่นเดียวกันนะพอเราเปิดโปรแกรมบุญปุ๊บนะโอ้โหบุญหลั่งไหลมาที่ศูนย์กลางกายของเราเลยเนี่ยเช่นสมมุติว่านะ เราเนี่ยเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ทำคลิปชักชวนนะคนมาวัดชักชวนคนสร้างพระประธานชักชวนคนทำกฐินนะหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วเราเราโพสต์ลงไปในอินเทอร์เน็ตนะ คลิปเหล่านั้นจะยังอยู่ตราบนานเท่านานตราบเท่าที่อินเทอร์เน็ตยังมีอยู่บนโลกใบนี้ โอ้โหนั่นหมายความว่านะยิ่งเราช่วยกันเผยแผ่ธรรมะออกไปมากเท่าไหร่โอกาสที่คนจะมาดูธรรมะของเรามีโอกาสเข้าวัดนั่งสมาธิและเข้าถึงพระธรรมกายภายในก็มีมากขึ้นด้วยเท่านั้นจริงๆนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงเกิดโครงการในดำริของใครคนหนึ่งนั่นก็คือโครงการผู้นำแสงสว่างออนไลน์ขึ้น ซึ่งโครงการผู้นำแสงสว่างออนไลน์นี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่คอยสนับสนุนส่งเสริมให้กับผู้ที่มีหัวใจยอดกัลยาณมิตรในการทำหน้าที่ชักชวนคนทำความดีในโลกออนไลน์ และที่สำคัญก็คือการประกาศความจริงให้ชาวโลกได้รับรู้ ความจริงในที่นี้เนี่ย มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะ ความจริงอันที่หนึ่งก็คือ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ได้แก่อริยสัจสี่และคำสอนต่างๆเนี่ยที่เราได้ศึกษาเรียนรู้อันนี้เป็นความจริงที่เราต้องช่วยกันเผยแพร่ออกไปในฐานะของชาวพุทธ และความจริงอีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ในฐานะที่เราเป็นลูกหลวงพ่อหลานหลวงปู่หลานคุณยายนะ นั่นก็คือความจริงของวัดพระธรรมกายนั่นเองนะ ที่วัดเราเนี่ยจัดงานบุญต่างๆมากมายนะจะบวชพระบวชเณรหล่อองค์พระไปกี่องค์สร้างศาสนสถานมากมายเนี่ยเราต้องเอาความจริงเหล่านั้นเนี่ยว่าวัดเรากำลังทำอะไรอยู่ ทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเราต้องช่วยกันเอาความจริงเหล่านั้นขยายออกไปอธิบายออกไปให้ทั่วโลกเนี่ย ซึ่งถ้าเราไม่อธิบายนะ คนทั่วโลกก็จะพลาดโอกาสดีๆในการเข้าใจสิ่งเหล่านี้และเมื่อเขาไม่เข้าใจนะ นอกจากไม่เข้าใจไม่พอนะเขาจะหันหน้ากลับมาว่าเราด้วยนะจะมาด่าเรานะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรนะ เหมือนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยที่วัดเรานะโดนคดีเนี่ยในตอนนั้นโอ้โห หลวงพ่อต้องไปเรียนกฎหมายนะแล้วก็หนังสือพิมพ์ทีวีเนี่ยลงข่าวหน้าหนึ่งนะด่าวัดเราเป็นประจำเลยนะหาว่าวัดใหญ่บ้างนะระดมทุนบ้างต่างๆนานามากมายเนี่ยไม่ใช่ลงแค่เป็นเดือนนะแต่ว่าเป็นปีทีเดียวนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อท่านก็บอกว่านะ อย่าไปโทษเขาเลยนะที่เขาไม่เข้าใจว่าเราทำอะไร แต่ต้องโทษเราเองต่างหากที่เราไม่สามารถสื่อสารและอธิบายให้เขาเข้าใจได้ เนี่ยคือให้โทษตัวเราเองนั่นแหละที่เราอธิบายให้เขาเข้าใจไม่ได้นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยในตอนนั้นถ้าเรามาดูนะ สื่อหลักๆของประเทศไทยที่มีอยู่ตอนนั้นเนี่ย มีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นเองนั่นก็คือหนังสือพิมพ์กับทีวี โอ้โหหนังสือพิมพ์นะที่ลงข่าวหน้าหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องวัดเราทุกวันเนี่ยเขาก็คงจะลงแก้ให้เราลงจะเปิดโอกาสให้เราพูดนะ ไม่เปิดโอกาสให้เราพูดเลยนะไม่ต้องพูดไปถึงสื่อทีวีนะเราไม่มีช่องทางในการชี้แจงในการพูดในการแก้ไขข่าวเลยแม้แต่น้อยนะ ซึ่งพระอาจารย์มั่นใจแน่นอนเลยว่าพวกเราเนี่ยที่นั่งกันอยู่ในสภานี้เนี่ย มีสติปัญญาเหลือเฟือนะที่จะอธิบายให้คนทั่วทั้งโลกเนี่ยเข้าใจว่าวัดเรากำลังทำอะไรอยู่นะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีโอกาสเลยนะ ผิดกับสมัยนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลมีเดียนะมีสื่อต่างๆมากมายที่เราสามารถโพสต์ไปได้นะมี YouTube TikTok Facebook Instagram Twitter เดี๋ยวนี้ก็มี Discord นะ เปรียบเสมือนว่าเรามีหนังสือพิมพ์ส่วนตัวเป็นของตัวเอง มีช่องทีวีเป็นของตัวเราเองเลยเพราะฉะนั้นนี่ใช้โอกาสตอนนี้แหละในขณะที่เรายังมีโอกาสในการเผยแผ่ธรรมะนะ ซึ่งหลวงพ่อท่านก็บอกไปอีกนะว่า ให้ มือหนึ่งถือขวานทำงานไป อีกมือหนึ่งก็ถือค้องร้องเป่าประกาศว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้นะ งานบุญวัดเราอะไรก็ตามนะเราก็ทำไปมาร่วมบูชาข้าวพระบูชาเจดีย์ถวายสังฆทานอันนี้เป็นบุญส่วนตัวเราทำไปอยู่แล้วปลื้มของเรานะแต่ว่าอีกมือหนึ่งก็ตามเนี่ยก็ต้องถือค้องประกาศให้ชาวโลกรับรู้ด้วยนะแต่สมัยนี้คงไม่ถือค้องใช่ไหมเอ่ยคงจะถือโทรศัพท์มือถือนะแล้วก็ยก โทรศัพท์ขึ้นมานะโพสต์ธรรมะหรือว่าอัดคลิปตัวเองก็ได้นะหรือว่าเอาบุญไปฝากคนในโลกออนไลน์นะ เพราะฉะนั้นมือหนึ่งเนี่ยต้องถือค้องถือขวานทำงานไปอีกมือหนึ่งก็ต้องถือค้องร้องเป่าให้ชาวโลกได้รับรู้นะ ยกตัวอย่างเช่นนะ วันวิสาขบูชาที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะ วัดเราจัดงานเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวเลยนะสื่อมวลชนระดับโลกเนี่ยให้ความสำคัญมากนะนำข่าวของวัดเราเนี่ยไปลงมากกว่าสี่ร้อยข่าวทีเดียวนะนี่ก็มีข่าวของไทยรัฐทีวีนะก็นำไปออกนะมีของ บี บี ซี นะสื่อระดับโลกของอังกฤษนะก็นำข่าววัดเราไปออกนะ The Atlantic นะรวมไปถึงภาพการปล่อยโคมถวายเป็นพุทธบูชาที่อินโดนีเซียด้วยเนี่ยซึ่งอันนี้ทาง Voice ที วี เนี่ยก็นำไปออกนะ ถ้าเราลองดูดีๆนะ ในสัปดาห์วันวิสาขบูชาเนี่ย ในสื่อต่างประเทศนะเราจะเห็นได้ว่า ทั่วทั้งโลกเลยนะ มีข่าววันวิสาขบูชาแค่สองข่าวหลักๆเท่านั้นเอง นั่นก็คือข่าววันวิสาขบูชาที่วัดพระธรรมกาย และข่าวการปล่อยโคมที่ปุโรพุทโธซึ่งก็เป็นหมู่คณะเราไปจัดอีกเช่นกันนะ นั่นก็คือเนี่ยทั่วทั้งโลกเนี่ยมีข่าวมาฆวิสาขบูชาเนี่ยแค่สองข่าวเท่านั้นเองนะทั้งทั้งที่ที่อื่นเนี่ยเขาก็จัดวิสาขบูชาเช่นเดียวกันนะแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตีฆ้องร้องป่าวประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะเป็นโอกาสทองอย่างยิ่งเลยนะในการเผยแผ่ธรรมะในโลกเทคโนโลยีที่มีอินเทอร์เน็ตและก็มีโซเชียลมีเดียนะ ซึ่งใครคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ให้โอวาทเอาไว้นะในเรื่องของผู้นำแสงสว่างออนไลน์นะเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์นะคำว่ากล้าหาญเนี่ยก็ต้องกล้าจริงๆนะตั้งแต่กล้าหยิบกล้องขึ้นมานะถ่ายคลิปแล้วก็ลงคลิปไปในโซเชียลมีเดียนะรวมไปถึงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองเอาตัวเองมาศึกษาธรรมะแล้วก็นำสิ่งที่เราศึกษาได้ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะซึ่งการเผยแผ่ธรรมะที่แท้จริงเนี่ยก็คือการได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็นำสิ่งที่เราปฏิบัติได้เนี่ยขยายออกไปนะที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำแสงสว่างออนไลน์นะ ได้ทำหน้าที่เผยแผ่สิ่งดีๆไปใน TikTok Facebook YouTube Twitter มากมายนะซึ่งก็มีเว็บไซต์ที่เป็นที่รวมเนื้อหาธรรมะของผู้นำแสงสว่างออนไลน์นั่นก็คือเว็บไซต์ ศูนย์เจ็ดสอง ดอท ทูเดย์ นะเป็นเว็บไซต์ที่รวมสื่อดีๆที่เราเผยแผ่ออกไปนะผู้นำแสงสว่างหลายคนทำคลิปนะแชร์ออกไปก็มีเว็บไซต์นะในการรวมก็คือเว็บ ศูนย์เจ็ดสอง ดอท ทูเดย์ เป็นโซเชียลมีเดียของวัดพระธรรมกายเป็นโซเชียลมีเดียแห่งความดีนะอ่าเดี๋ยวเรามาชมสื่อนะแนะนำผู้นำแสงสว่างและแนะนำเว็บไซต์ ศูนย์เจ็ดสอง ดอท ทูเดย์ หน่อย
หลวงพี่ใช่ไหมครับที่อยากจะเผยแผ่ธรรมะ
ใช่แล้วก็ทำทุกวันนะ มีอะไรให้ช่วยไหม ตอนนี้เรามีโครงการผู้นำแสงสว่างออนไลน์ด้วยนะ
แต่ยุคนี้ใครจะมาสนใจธรรมะครับ
เพราะว่าหนูอยากให้โลกนี้สังคมนี้มีแต่คนดีๆค่ะ
ก็มันเป็นไปไม่ได้ คิดสิคิด
หนูคิดว่าไม่ยากเลยค่ะพวกเราทุกคนสามารถมาพยายามด้วยกันได้นะคะ
สังคมแบบนี้จะเผยแผ่ไหวหรอ
ก็ไหวนะ เพราะการเผยแผ่ในยุคนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไร เราแค่ต้องคอยสร้างสื่อสีขาว ที่จะไปสู้กับสื่อสีดำที่คนส่วนใหญ่เขาสนใจเท่านั้นเอง
เฮ้อ ทำคนเดียวจะไปรอดหรอ
ทุกครั้งที่เห็นธรรมะในโซเชียล เราก็พร้อมที่จะกดแชร์ให้เสมอ
เอาจริงดิ
ทุกคนรู้ไหมคะ แค่มีเว็บ ศูนย์จุดสอง dot today เท่านี้ก็เปลี่ยนโลกได้แล้วค่ะ ถ้าทุกคนมาช่วยกันร่วมกันทำหน้าที่นี้ โลกของเราจะไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ง่ายแค่นี้เองเหรอ อ้าว แล้วเนี่ยนั่งทำอะไร
กำลังไลฟ์สดงานบุญอยู่ค่ะ
แล้วไม่ให้ช่องใหญ่ๆเขาทำไปล่ะ
การไลฟ์เองได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนดู รู้สึกสนุกและถูกใจมากๆค่ะ
แหมก็ว่าไปนั่น
เรามีการทำงานกันอย่างหนักมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับสื่อธรรมะออนไลน์นะคะ แต่หากจะดีกว่าไหมคะถ้าทุกท่านนะคะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสร้างคอนเทนต์ธรรมะออนไลน์ดีๆภายใต้โครงการผู้นำแสงสว่างนั่นเองค่ะ
โครงการนี้มีอะไรดีล่ะ
และในโครงการนี้นะคะก็จะมีคอนเทนต์สื่อธรรมะดีๆมากมายรวมถึงเครื่องมือในการช่วยเหลือต่างๆและยังมี
โล่รางวัลประจำปีสำหรับปีนี้ผู้ที่มียอดคะแนนติดอันดับจะได้ขึ้นเมตาเวิร์สค่ะ
โอ้โห แล้วต้องทำนานแค่ไหน
สองเดือนเองค่ะ
การทำงานทุกวันนี้เนี่ยใครเก่งออนไลน์ก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่า การเผยแผ่ธรรมะก็เช่นเดียวกัน
อือหือ
ออนไลน์คือการทำหน้าที่กัลยาณมิตรในโลกยุคใหม่
กล้าที่จะปรับตัว เผยแผ่ธรรมะให้ทันยุคทันสมัยณตอนนี้ โอกาสมาถึงแล้ว
ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ขยันอดทน และมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ
แค่มีใจอยากจะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกนี้ สร้างความสงบให้กับโลก เท่านี้ก็เป็นผู้นำแสงสว่างได้แล้วค่ะ
แล้วต้องทำไงล่ะ
ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ Open Chat ผู้นำแสงสว่างออนไลน์ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หก สอง หก สอง วันอาทิตย์ที่เสา เอ็ม ยี่สิบห้า สภาธรรมกายสากล เมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย
สาธุ และสำหรับผู้นำแสงสว่างออนไลน์ที่ทำหน้าที่อย่างตลอดต่อเนื่องนะ ทางโครงการก็ขอเชิดชูเกียรติของทุกท่าน ด้วยการนำชื่อและก็ภาพอันเป็นมงคลของทุกท่านเนี่ยไปไว้ในหอเชิดชูเกียรติ เมตาเวิร์ส ผู้นำแสงสว่างออนไลน์นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูคลิป เมตาเวิร์ส กันเลย นี่คือหอเชิดชูเกียรตินะผู้ที่ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะออนไลน์นะซึ่งผู้นำแสงสว่างออนไลน์เนี่ยก็มีอยู่สามประเภทด้วยกันนะก็คือ sharer นะก็คือผู้ที่ ทำสื่อไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่ามีหัวใจยอดกัลยาณมิตรนะอยากจะแชร์ชอบแชร์ชอบแบ่งปันชอบเอาบุญไปฝากคนที่บ้านนี่ถ้าใครมีลักษณะแบบนี้นะก็ขอเชิญมาเป็นผู้นำแสงสว่างออนไลน์ประเภท sharer นะแต่ถ้าใครนะสามารถผลิตสื่อธรรมะได้นะจะเป็นคลิปวิดีโออะไรก็ตามนะพูดเชิญชวนคนมาทำความดีเนี่ยก็ขอเชิญมาสมัครเป็นประเภท creator นะ และสำหรับผู้ที่ชอบความ real ชอบการไลฟ์สดนะถ่ายทอดสดก็ขอเชิญมาสมัครเป็นผู้นำแสงสว่างประเภทไลฟ์สดนะซึ่งถ้าท่านใดสนใจก็ขอเชิญมาสมัครได้ทุกวันอาทิตย์นะที่สภาธรรมกายสากลเสา เอ็ม ยี่สิบห้า นะและก็ถ้าสมัครวันนี้ก็ขอเชิญรับเข็มกัดโลโก้ผู้นำแสงสว่างออนไลน์นะซึ่งโอ้โหโลโก้นี้สวยมากนะมีจำนวนจำกัดนะถ้าเกิดว่าใครมาช้าหมดก็อดเนาะ ก็ขอเชิญมาสมัครเนาะสามารถเข้ากลุ่ม ไลน์โดยสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามที่ปรากฏในหน้าจอนะ สัพพทานังธรรมทานังชินาตินะการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวงโลกขาดแสงสว่างไม่ได้ฉันใดโลกออนไลน์ก็ขาดผู้นำแสงสว่างออนไลน์ไม่ได้ฉันนั้นเช่นเดียวกันนะ